หนุ่มนัดเดทสาวบอกให้เจอกันที่ร้านย่าย้อย รอจนหมดวันสาวก็ยังหาร้านไม่เจอ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีผู้คนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โดยผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง ได้ออกมาตั้งโพสต์สอบถาม หลังจากที่ได้นัดสาวออกเดทครั้งแรก ซึ่งนัดที่ร้านอาหารญี่ปุ่นย่าย้อย แต่รอจนจะหมดวันสาวก็ยังหาร้านไม่เจอ โดยจากโพสต์นั้นได้ระบุว่านัดเดทครั้งแรก โดยพาเขามากินอาหารญี่ปุ่นที่ร้านย่าย้อยครับ นัดตั้งแต่บ่าย 3ที่ร้านย่าย้อย ตอนนี้เขายังมาไม่ถึงเลย เขาจะเทผมปะครับ #ขอกำลังใจด้วยครับ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ไปนั้น ก็ปรากฏว่าได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เช่น สู้ๆครับ หรือบอกให้กลับ เพราะน่าจะมีหลายสาขา สาวคงไปคนละสาขานั่นเอง พร้อมแนะนำเจ้าของโพสต์มากมายหลายวิธี ซึ่งความจริงแล้วร้านอาหารดังกล่าวเป็นร้านยาโยอิ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่อ่านออกเสียงว่ายาโยอินั่นเอง